เมื่อ2 วันก่อนนะรถคันเก่าผมนะมันโดนขโมยไปมาเมื่อกี้นะน้องโทรมาบอกว่าเจอรถแล้วน้องมันให้ไปรีบไปดูผมก็เดี๋ยวผมจะไปดูหน่อยว่ามันจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้เราถึงโรงเรียนแล้วนะ เจอรถแล้ว อันนี้แตกเฉยๆ ผมไม่ได้ยึดน็อตตรงนี้ด้วยไงเนี่ย เมื่อกี้นะ น้องโทรมาบอกว่า เล่าอย่างนี้ก่อนดีกว่า เมื่อ2 วันก่อนนะรถคันเก่าผมนะผมจอดไว้หน้าร้าน ที่ผมทำงานอยู่นะ มันโดนขโมยไปแล้วทีเนี้ยกล้องวงจรปิดมันก็ เสียพอดีก็เลยไม่เห็นผมก็ ปล่อยมันขโมยอยากขโมยก็ขโมยไปเพราะเราไม่ได้ใช้แล้วเดี๋ยวรอ ซ่อมนะฮะ รอซ่อมแล้วก็ จะได้ขี่ไว้เป็นสำรองแต่มาโดนขโมยก่อนนะผมก็ไม่เป็นไร ตัดใจไป พอมาเมื่อกี้นะน้องโทรมาบอกว่าเจอรถแล้วรถโดนจอดทิ้งไว้ตรงข้างโรงเรียนตรงข้ามร้านนะไปแอบอยู่ก็ น้องมันให้ไปรีบไปดูผมก็เดี๋ยวผมจะไปดูหน่อยว่ามันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยว ตอนนี้เราถึงโรงเรียนแล้วนะ นี่นะอยู่ตรงนี้นะ โอ้ยลิกกี้มาใส่กลับให้โน่นโน่นโน่นโอ้ยรถผมไม่รู้จอดตรงไหน เจอรถแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปดูนะตรงนู้นว่ามันจะเป็นอะไรบ้าง โอ้ยเวน
โคตรฮาเลยว่ะพี่โอ
นี่นะ มันงัดของผมจะแตกหมดเลยนะนี่ กลับมาแล้วลูกรัก งั้นไอ้นี้แตกนะมันคงคิดว่ารถติดแล้วมั้งจริงๆแล้วรถมันไม่ติดมันคงโมโห ถอดไอ้นี้ด้วยนี่สวิตช์กะต่อตรงนะนี่ <laughs> ผมเป็นห่วงที่สุดก็คือการ์ดแฮนด์รถผมนะเดี๋ยวมาเปิดดูดิว่า <laughs> การ์ดแฮนด์ผมยังอยู่ไหม โอ้ของใต้เบาะยังอยู่ครบนะฮะ ของยังอยู่ครบ นู่นนะนี่โรงเรียนนะแต่มันไปจอดทิ้งไว้ข้างนู้นนะมันเอาไปไม่ได้นะ ไม่รู้มันยกไปกับอีท่าไหน ยังอยู่ครบแต่อันนี้หักเฉยๆฮะ อันนี้แตกเฉยๆ ผมไม่ได้ยึดน็อตตรงนี้ด้วยไงเนี่ย กะเวลาถอดซ่อมมันจะได้ง่ายแม่งก็กระชากพังเลย มันคงถอดกันไม่เป็นนะ เอ้ยถือว่าโอเค นี่เป็นครั้งที่สองนะที่รถมอไซค์ผมหายแล้วผมได้คืนอ่ะครั้งแรกตอนอยู่ไทยนะสกูปี้ไอผมก็หาย แล้วก็ได้คืนมาสภาพที่สมบูรณ์คันนี้หายก็ได้คืนมาอีกโอ้โชคดีโชคดี โอเคแต่มันคงทำอะไรไม่ได้เอาไปมันก็ทำอะไรไม่ได้ไงรถมันพัง ก็เลยจอดทิ้ง สำหรับคลิปนี้มาให้ดู <laughs> มาถ่ายให้ดูว่ามันก็อันตรายอยู่นะที่ถ้าอยู่ที่นี่นะของหายอะไรเงี้ยถ้าล็อกไม่ดีอะไรไม่ดีนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ ถ่ายเร็วๆไม่ตัดต่อเลย ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ